สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปจากช่อง FPL by Twin Devil กันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการวางแผนจัดทีมนะครับ ในช่วงเกมวีคที่หนึ่งนะครับ ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดนับถอยหลังเนี่ยนะครับ ก็เหลือแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ จากจากวันนี้นะครับ ที่จะเกม Fantasy Premier League เนี่ยนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มมีเตะแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เรารอมาประมาณโอ้เกือบสามเดือนนะครับ วันนี้เอ่อเนี่ยสัปดาห์นี้ก็จะมีการเริ่มเตะแล้วนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงนะครับ รายละเอียดนะครับ ตั้งแต่เอ่อโปรแกรมนะครับ ในช่วงหกนัดแรกนะครับ ว่าเออในแต่ละในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับ ทีมใหญ่แต่ละทีมเนี่ยนะครับ ทีมไหนที่แบบว่าเอ่อมีโอกาสทำแต้มสูงๆบ้างนะครับ ในแต่ละวีคนะครับ ในช่วงหกนัดแรกนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาพูดถึงผู้เล่นที่น่าสนใจนะครับ ในแต่ละตำแหน่งนะครับ ของเกมวีคแรกนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวเลือกกัปตันทีมนะครับ ในเกมวีคแรกนะครับ โดยก่อนเริ่มเลยเนี่ยครับ ผมก็ขอพูดถึงเรื่องของโปรแกรมในการจัดทีมนะครับ ในช่วงของเกมวีคหกนัดแรกนะครับ เริ่มที่เกมวีคที่หนึ่งก่อนละกันนะครับ เกมวีคที่หนึ่งเนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด เอ่อสามทีมนะครับ ที่ผมมองว่ามีโปรแกรมที่ดีมากๆนะครับ น่าสนใจแล้วก็น่าจะสามารถทำแต้มได้ดีนะครับ ทีมนั้นก็คือแมนซิตี้นะครับ ที่ไปเยือนเบอร์ลี่นะครับ อาร์เซนอลนะครับ เล่นในบ้านเจอกับฟอเรสต์นะครับ แล้วก็แมนยูนะครับ เล่นในบ้านเจอกับวูฟแฮมตันนะครับ โดยในสามทีมนี้นะครับ ถ้าถามว่าทีมไหนเนี่ยโปรแกรมดีสุด ผมก็มองไปที่อาร์เซนอลนะครับ เพราะว่าได้เล่นในบ้านนะครับ แล้วก็เจอทีมอย่างฟอเรสต์นะครับ ตอนนี้ฟอเรสต์ฤดูกาลนี้ไม่มีเอ่อโกอย่างนาบาสนะครับ ซึ่งนาบาสเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโชว์ฟอร์มดีมากๆเลยนะครับ ทำให้ฟอเรสต์เนี่ยรอดตกชั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฤดูกาลนี้การที่ฟอเรสต์ขาดนาบาสไปเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ผมว่าการเสียประตูเนี่ยก็อาจจะง่ายง่ายกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลก็เล่นในบ้านด้วย แล้วก็ประกอบกับฟอเรสต์เนี่ยถ้าเกิดเอ่อได้ได้ติดตามผลงานตั้งแต่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับฟอเรสต์เนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ดีเลยนะครับเขาจะเล่นดีเฉพาะเล่นในบ้านนะครับในซิตี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับในเกมวีคแรกเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่มีโอกาสทำผลงานได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ถัดมาที่เกมวีคที่สองนะครับ เกมวีคที่สองเนี่ยถือว่าเป็นเกมหนึ่งในเกมวีคที่เอ่อไฮไลท์เลยนะครับ เพราะว่าเอ่อมีแค่ทีมเดียวนะครับที่มีโปรแกรมที่ดีนะครับ ทีมนั้นก็คือลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์นะครับ เจอกับบอร์นมัธนะครับ ส่วนทีมอื่นเนี่ยนะครับที่เป็นบิ๊กซิกเนี่ยนะครับเจอโปรแกรมค่อนข้างจะหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปอร์กับแมนยูที่ต้องเจอกันเองนะครับเอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเล่นในบ้านก็เจอหนักนะครับ เจอนิวคาสเซิลนะครับเชลซีต้องไปเยือนนิวคาสเอ่อเชลซีต้องไปเยือนเวสต์แฮมนะครับ แล้วก็ อาร์เซนอลก็ต้องไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกม week สองเนี่ยก็จะเป็นเกม week ที่ไฮไลท์ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยมีโปรแกรมที่ดีนะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับก็มองโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นตัวเลือกกัปตันทีมในเกม week นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมที่เขาจะใช้ในการเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยหลายคนเลยนะครับ ก็เขาก็มองว่าเขาก็เล็งซาลาห์แล้วก็มีซาลาห์ไว้ไว้ในทีมนะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดมองดูโอกาสนี้นะครับ ก็อาจจะลองดูก็ได้นะครับว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลที่คิดว่าน่าจะทำแต้มที่ดีในเกม week สองจะเป็นใครนะครับ จะเป็นซาลาห์หรือเปล่าหรือจะเป็นคนอื่นก็ลองลองดูแล้วกันนะครับ ส่วนเกม week ที่สามเนี่ยนะครับก็มีถึงสี่ทีมนะครับที่มีโปรแกรมดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชลซีเจอกับลูตันทาวน์นะครับอาร์เซนอลเจอฟูลแลมนะครับ แมนยูเจอฟอเรสต์แล้วก็แมนซิตี้เจอเชฟยูซึ่งผมว่าสี่ทีมนี้ก็คือ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ในเกม week สามก็ควรจะมีทั้งสี่ทีมนี้เลยนะครับ อยู่ในทีมเรานะครับ ถัดมาในเกม week สี่นะครับ ก็มีถึงสามทีมเหมือนกันนะครับ ที่โปรแกรมค่อนข้างดีนะสเปอร์เนี่ยไปเยือนเบิร์นลี่นะครับสเปอร์เนี่ยเริ่มโปรแกรมดีแล้วนะครับ หลังเกม week สี่เนี่ยนะครับ แล้วก็เชลซีเล่นในบ้านเจอฟอเรสต์นะครับ แล้วก็แมนซิตี้เล่นในบ้านเจอกับฟูลแลมนะครับ แต่ว่าจะมีไฮไลท์ก็คือแมนยูกับอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องมาเจอกันเองนะครับอาร์เซนอลต้องมารับการมาเยือนของของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าอ่ะพอเกม week สี่ก็ควรจะต้องมี อาจจะต้องเริ่มซื้อสเปอร์เข้ามาในทีมแล้วนะครับ แล้วก็ยังต้องมี อ่าทีมผู้เล่นของเชลซีแล้วก็แมนซิตี้อยู่นะครับ พอมาเกม week ที่ห้านะครับก็มีสามทีมเหมือนกันนะครับ เหมือนเกม week สี่ก็คือลิเวอร์พูลสเปอร์นะที่บอกแล้วเริ่มเอ่อเอ่ออะไรนะโปรแกรมเริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลไปเยือนเอเวอร์ตันผมก็ว่าก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็มาพอเกม week ที่หกเนี่ยนะครับ ทีมที่น่าสนใจก็เป็นสองทีมจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็คือเอ้ยจากทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเล่นในบ้านเจอฟอเรสต์นะครับ แล้วก็ เอ่อเบอร์ลี่นะครับเออแมนยูนะครับต้องเออไปเยือนเบอร์ลี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าเกม week ที่หกเนี่ยนะครับควรจะต้องมีเลยแน่ๆเลยเน้นๆเลยนะครับ ก็คือผู้เล่นของแมนซิตี้นะเพราะว่าเล่นในบ้านแล้วก็เจอกับฟอเรสต์นะครับ เกม week ที่หกเนี่ยอาร์เซนอลก็ก็ถือว่าโปรแกรมหนักเหมือนกันนะก็เล่นในบ้านเจอกับสเปอร์นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็ ก็ถือว่าหนักนะเพราะว่าเล่นในบ้านก็เจอกับเวสต์แฮมนะครับเสร็จแล้วอ่าถ้าเกิดพอมาพอพอพอพูดมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆบอกอ่าเราสรุปว่าว่าทีมไหนโปรแกรมดีกันบ้างนะครับ ผมก็มีตารางสรุปมาอย่างนี้นะครับ ในช่วงหกเกมแรกเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเอ้ยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีโปรแกรมที่ถือว่าดีมากๆเลยเนี่ยนะครับถึงสี่ สี่ week เลยนะครับเกม week หนึ่งเกม week สามเกม week สี่เกม week หกนะครับเป็นทีมที่เอ่อเขาเรียกว่ามีโอกาส เคี้ยวหมูอะไม่ใช่เคี้ยวหมูเคี้ยวหมูมีโอกาสที่จะทำแต้มได้สูงแล้วกันนะเออทำแต้มได้สูงถึงสี่ week นะครับสี่สัปดาห์นะครับรองลงมาก็คือแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลแล้วก็แมนยูนะครับทีมละสาม week นะครับอาร์เซนอลก็เป็นเกม week ที่หนึ่ง เกมวีคที่สามนะครับ เกมวีคที่ห้านะครับ แล้วก็แมนยูก็เป็นเกมวีคที่หนึ่ง เกมวีคที่สามนะครับ แล้วก็เกมวีคที่หก ก็จะเห็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลแล้วก็แมนยูเนี่ยเกมวีคหนึ่งถึงวีคสามเนี่ยสามทีมนี้ควรจะต้องมีไว้ในในในทีมถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลแล้วก็ที่เหลือนะครับ พวกลิเวอร์พูลสเปอร์แล้วก็เชลซีเนี่ยนะครับก็มีโปรแกรมที่ถือว่าน่าจะเก็บแต้มได้ดีเนี่ยนะครับเอ่อด้วยกันนะทั้งสามทีมเนี่ย เอ่อทีมละสอง สองสัปดาห์นะครับ ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยมีเกมวีคสองเกมวีคห้านะครับสเปอร์เกมวีคสี่เกมวีคห้าแล้วก็เชลซีเกมวีคที่สามเกมวีคที่สี่นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองจัดดูแต่ถ้าเกิดดูอย่างเงี้ยก็ เอ่อแมนซิตี้อาร์เซนอลแมนยูก็น่าสนใจนะครับในเพราะว่ามันถือว่าหกนัดนัดแรกเนี่ยมีเกินครึ่งเลยนะครับ ที่มีโปรแกรมที่ถือว่าค่อนข้างที่จะสามารถทำแต้มได้ ได้ดีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเอ่อสัปดาห์ที่แล้วเนอะคลิปที่แล้วที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือถ้ามาดูจากการวิเคราะห์ของเอ่อเพจต่างๆ ที่น่าเชื่อถือเนี่ยนะครับของแฟนตาซีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ พี แอล Tip หรือว่าเอ่อ Fantasy Football Scout ก็ตามเนี่ยนะครับเขาก็มองว่า สาม ทีมที่น่าสนใจก็คืออาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เชลซีที่ถือว่าเป็น สาม ทีมที่มีโปรแกรมที่ถือว่าดีที่สุดนะครับในช่วง หก นัดแรก เพื่อนๆจะถามว่าอ้าวแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าแมนยูนะใช่ไหมแมนยูที่บอกว่ามีโปรแกรมที่ดีถึงสามนัดนะครับคือแมนยูเนี่ยมีโปรแกรมที่ดีสามนัดก็จริงนะครับแต่ว่าหลายสำนักเขาก็มองว่าแต่ว่าโปรแกรมนัดที่เขาไปเจอเนี่ยนะครับนัดนัด นัดนัดอื่นที่ไม่ใช่สามนัดที่เขาจะเจอเขียวได้เนี่ยนะครับเขาต้องไปเยือนทั้งสเปอร์นะครับแล้วก็ไปเยือนทั้งอาร์เซนอลซึ่งสองนัดที่ไปเยือนเนี่ยไปเยือนลอนดอนเนี่ยถือว่าเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างหนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอเคแหละก็คงมีแมนยูนะครับแล้วก็แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าผมมองว่าเป็นภาพเดียวกันก็คือ เอ่ออาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับเป็นสองทีมที่ ควรจะต้องมีมากๆเลยนะครับแล้วก็เชลซีกับแมนยูก็เป็นสองทีมที่น่าสนใจนะครับสำหรับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจัดทีมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆก็มาดูทีมผมนะผมก็จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะก็จะ follow นะครับก็จะจะคล้อยตามกับ ก็คือจัดทีมโดยโดยดูจากโปรแกรมเป็นหลักด้วยเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูเอ่อนักเตะที่น่าสนใจนะครับในตำแหน่ง ต่างๆนะครับเริ่มได้จากตำแหน่งกองหลังนะครับกองหลังคนแรกที่จะแนะนำก็คือกาเบรียลมาคาเยสนะครับจากอาร์เซนอลนะครับก็มาคาเยสเนี่ยอย่างอย่างที่เมื่อกี้โชว์เนอะว่า เอ่อโปรแกรมนัดแรกเนี่ยเขาดีค่อนข้างที่จะเกือบดีที่สุดเลยนะครับก็คือเล่นในบ้านเจอกับฟอเรสต์นะครับแล้วก็ เอ่อเพราะฉะนั้นโอกาสที่เก็บ clean sheet ก็สูงนะครับแล้วก็เนี่ยลองดูสถิติของเอ่อกาเบรียลเองนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับยิงสาม clean sheet สิบสี่นะครับฤดูกาลก่อนหน้านี้ยิงไปห้านะครับ clean sheet สิบสามนะครับถ้าดูอย่างเงี้ยคือกาเบรียลเนี่ยเขามีลุ้นทั้ง clean sheet นะครับแล้วก็เขาก็เป็นหนึ่งในกองหลังที่ชอบขึ้นมาโหม่งทำประตูด้วยนะครับก็ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับอีกคนหนึ่งที่ผมว่าหลายๆสำนักหรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็กำลังเล็งๆอยู่นะครับก็คือ เพอร์วิส เอสตูปินาวนะครับด้วยความที่ว่าไบรตันก็โปรแกรมที่ไม่ได้ไม่ได้หนักมากเนอะนัดแรกก็เจอกับลูตันอย่างเงี้ยครับนัดที่สองเจอวูฟอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าโปรแกรมที่ดีเนาะแล้วก็ไบรตันก็ถือว่าเป็นทีมที่ เอ่อโชว์ผลงานได้ดีตั้งแต่ช่วงฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับเอสตูปินาวเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถือเป็นฤดูกาลแรกที่เขาลงเล่นให้กับไบรตันนะครับคือเขาก็ลงเล่นบ้างไม่ลงเล่นบ้างนะแต่ขนาดลงเล่นบ้างไม่ลงคือไม่ได้ลงเล่นครบทุกนัดนะแต่ว่าสถิติเขาก็ยังดีอยู่นะครับยิงหนึ่งนะครับแอสซิสต์เจ็ดนะครับแล้วก็ clean sheet สิบนี่อันนี้แอสซิสต์เจ็ดนี่ ไม่ไม่ไม่ธรรมดาเลยนะครับมันไม่ใช่ <laughs> เออเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่จำนวนของกองหลังแล้วนะถ้าแอสซิสต์ถึงเจ็ดเนี่ยนะครับมันมันเทียบเท่ากับกองกลางเลยด้วยซ้ำไปนะครับก็น่าสนใจนะครับเอสซีพี Now นะครับจากไบรตันแล้วก็อีกคนนึงนะครับก็คือ ดิสเจมนะครับก็ <laughs> นี่อาจจะเป็น ความชอบส่วนตัวนะโอเคเพื่อนๆก็จะบอกว่าบ้าหรือเปล่านะครับว่าทำไมถึงเลือกดิสเจมนะทั้งที่แบบนัดแรกก็เจอกับลิเวอร์พูลนะก็นี่ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็คือ เอ่ออันนี้ความชอบส่วนตัวด้วยแล้วก็ชอบดิเจมมากๆด้วยนะครับแล้วก็คือ คือไม่รู้สิเขาเก่งทั้งรับและรุกนะครับแล้วก็ถึงจะเจอลิเวอร์พูลนะแต่ผมก็ว่าโอกาสที่ ดิเจมจะ มีสกอร์จากแบบ attacking return อะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้น้อยนะเพราะว่าลิเวอร์พูลเองเขาก็ ก็เรียกว่าเสียประตูทุกนัดนะครับก็ถือว่าผมก็ว่า attacking return ของดิเจมก็หวังผลได้นะครับแล้วก็ ไม่รู้สิผมว่าฤดูกาลนี้ก็ก็ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าดิเจมเนี่ยจะมี จะเป็นคนยิงจุดโทษของเชลซีหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งเพราะว่า ตอนช่วงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะครับในการยิงจุดโทษของเชลซีเหมือนกันนะครับ แล้วก็พอมาตำแหน่งกองกลางนะคนแรกที่แบบจะต้อง ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับคิงแฟนตาซีนะครับก็ผลงานของซาลาห์เนี่ยเขาก็ดีมาตลอดทุกฤดูกาลนะครับที่เขาลงเล่นนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขามีสามสิบ return นะครับต่อฤดูกาลเลยนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่ดู ไม่ได้ดูว่าเขาแบบแบบโดดเด่นอะไรเนี่ยนะครับก็มีถึงสิบเก้าประตูกับสิบสามแอสซิสต์นะครับส่วนฤดูกาลก่อนหน้านี้ก็ยิงประมาณยี่สิบกว่าลูกคือลองดูนะครับจำนวนประตูยิงเนี่ยนะครับเนี่ยสิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง สิบเก้าโหแบบเฉลี่ยก็ประมาณยี่สิบประตูต่อ ต่อฤดูกาลแล้วก็แอสซิสต์เนี่ยก็ก็สิบกว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แทบจะดีที่สุดของกองกลางใน ในช่วงแบบห้าหกฤดูกาลที่เขาเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยด้วยซ้ำนะครับในฤดูกาลนี้ เออเขาก็เป็นตัวเลือกที่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับนะครับแล้วก็เพื่อนๆบอกอ้าวอันนี้ก็ ก็เหมือนกับบีเจมส์นะว่าทำไมเจอเชลซีทำไมถึงผมถึงยังแนะนำซาร่านะครับ ก็ซาร่าเนี่ยนะครับเขามีสถิติการเปิดฤดูกาลเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเขายิงนัดแรกของทุกฤดูกาลหกฤดูกาลติดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มันก็ควรจะต้องน่าเป็น choice ที่น่าสนใจเลยเลยทีเดียวนะเพราะว่าถือว่าเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มโดยเฉพาะนัดเปิดฤดูกาลได้ได้ดีมากๆคนหนึ่งนะครับ อีกคนนึงนะครับก็คือมาคาร์ แรชฟอร์ดนะครับด้วยความที่แมนยูเนี่ยโปรแกรมค่อนข้างดีในนัดแรกเล่นในบ้านเจอกับวูฟแฮมตันนะครับ แล้วก็สถิติคือถ้าพูดถึงแมนยูเนี่ยนะครับทุกคนก็คงมอง ภาพคล้ายๆกันนะว่าหนึ่งในนักเตะที่น่าสนใจที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ก็คือมาคาแรชฟอร์ดนะครับฤดูกาลที่แล้วเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากนะครับยิงไป สิบเจ็ด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์นะครับแล้วก็ยิ่งช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่เขาระเบิดฟอร์มได้ร้อนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนัดแรกเนี่ยผมว่าแรชฟอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับผู้เล่นที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่ควรจะพิจารณาพิจารณามีไว้ในทีมนะครับ แล้วก็คนที่สามนะก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับตั้งแต่ช่วงฤดูกาลที่แล้วนะครับจนถึงช่วง pre-season นะครับก็คือบูคาโยซาก้านะครับปีกขวาจากอาร์เซนอลนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเขามีถึง ยี่สิบหก return นะครับจากการยิงทั้งหมด สิบสี่ ประตูแล้วก็ สิบสอง แอสซิสต์นะครับฤดูกาลนี้ทุกคนก็มองว่าซาก้าเนี่ยน่าจะโชว์ฟอร์มโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็นัดแรกเนี่ยนะครับได้เล่นในบ้านเจอกับฟอเรสต์นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เอ่อซาก้าแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยจะจะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นนะครับเจอจลัดนะครับได้ดีพอๆกับฤดูกาลที่แล้วนะครับ มาที่ตำแหน่งตัวรุกกองหน้านะครับก็ เหนือสิ่งหรือสิ่งอื่นใดเลยนะครับนักเตะที่ผมว่าคุณก็รู้ว่าใครนะครับนักเตะที่เป็นตัวบั๊กของเกมนี้ในช่วง เอ่อชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเออร์ลิงฮาลันด์นะครับถึงแม้ว่าช่วงท้ายฤดูกาลเขาจะดูเงียบไปถึงแม้ว่าช่วง pre-season ก็จะดูเงียบไปนะครับแต่ว่าผมว่า ก็ไม่ได้ทำให้คนที่เป็น เอ่อ คนแฟนตาซีอย่างเราเราเนี่ยนะครับจะ กังวลกับกับกับเขาเท่าไหร่หรอกนะครับทุกคนก็ยังคิดว่ามั่นใจในตัวของฮาลันด์นะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในคนที่ก็ยังมั่นใจในฮาลันด์อยู่นะครับผู้เล่นเอ่อผู้จัดการทีมแฟนตาซีเนี่ยเลือกเขาประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับดีไม่ดีอาจจะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็น หนึ่งในตัวเลือกที่ น่าสนใจทีเดียวเป็นตัวบั๊กเนี่ยคือเป็นตัวพิเศษของเกมนี้โดยเฉพาะนะครับ ฤดูกาลที่แล้ว สามสิบห้า นัดยิงไป สามสิบหก ประตูกับ เก้า แอสซิสต์นะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ มีไม่กี่คนผมว่า มีไม่กี่คนหรือไม่แทบไม่มีใครเลยที่จะสามารถทำได้อย่างที่ฮาแลนด์ทำได้นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเฮอริเคนแฮร์รี่เคนนะครับโอเคแหละเขามีข่าวที่จะ ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ไปเชียร์ริชาร์ลิซองนะครับแต่ว่าถ้าดูจากเกมอุ่นเครื่องล่าสุดนะครับเคนก็เลย ตอกตอกกลับมานะครับเบาๆด้วยการยิงไปสี่ประตูนะครับก็ <laughs> ริชาร์ลิซอนก็ของผมก็ดูเงียบไปทันทีเลยนะครับก็ฤดูกาลที่แล้วก็เป็นคือถ้าไม่นับฮาลันด์เนี่ยเขาก็เป็นคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีเป็นอันดับ อันดับสองเลยแล้วกันนะครับก็ยิงไปสามสิบประตูกับเก้าแอสซิสต์นะครับเขาเรียกว่า เฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งนัดก็ต้องมีหนึ่ง return แล้วก็ผมว่า ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไว้ใจได้พอสมควรนะว่าเออน่าจะมี return กลับมา แทบจะทุกนัดนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายก็คือโอลิวัตกินนะครับจากแอสตันวิลล่านะเป็นกองหน้าที่ ผมว่า เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ จบสกอร์ตอนนี้ก็คือดีขึ้นนะหาโอกาสได้ไม่ต้องพูดถึงนะวัตกินเป็นคนที่หาโอกาสได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้ดีนะถามว่าเอ๊ะทำไมเจอไปเยือนนิวคาสเซิลผมถึงเลือกวัตกินนะผมก็ว่า ไม่รู้สิผมว่าถึงนิวคาสเซิล อันนี้ตัวส่วนตัวอาจจะมองว่านิวคาสเซิลฤดูกาลนี้กองหลังอาจจะไม่ได้แข่งเหมือนฤดูกาล ก่อนหรือเปล่าหรอกครับนะครับแล้วก็ ด้วยการที่นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับมันเล่นเขาเล่นในบ้านเนี่ยเขาก็ต้องเล่นเกมแบบ เกมบุกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมถนัดของวัตกินนะ ก็กองหลังก็จะโยนมาให้วัตกิน แล้วก็วัตกินก็จะเฉียวเออโฉบมายิงประตูอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดว่าวัตกินก็ฟอร์มที่ดี อีกอย่างหนึ่งก็ถ้ามีวัตกินเกม week แรกเนี่ยเกม week สองที่สามเนี่ยนะครับที่จะเจอกับเอเวอร์ตันเอง เจอกับเบอร์ลี่เองอะไรเงี้ยก็ ก็เป็น potential ที่ดีนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำอีกคนหนึ่งนะวัตกินนะ ซึ่ง ถ้าถ้าสังเกตก็คือตั้งแต่ที่อูไลเอมิลี่มาคุมเนี่ยนะครับ ฟอร์มของวัตกินนี่ก็ถือว่าดีวันดีคืนเลยนะครับ โอเค ก็เป็นผู้เล่นที่น่าสนใจในแต่ละตำแหน่งนะครับกองหลังกองกลางกองหน้านะครับ ส่วนตัวเลือกกัปตันทีมในเกม week นี้นะครับ ผมก็ เอ่อมีสามตัวเลือกก็คือสามตัวเลือกจากสามทีมที่โปรแกรมดีนะครับ ทั้งแมนซิตี้แมนยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลโดยที่ทั้งสามคนนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกเบอร์ต้นๆของแต่ละทีมนะครับ ทั้งฮาลันด์แรชฟอร์ดแล้วก็ซาก้านะครับ แต่ถ้าหากว่า เอ่อผมมองว่าใครน่าจะเป็นเอ่ออันดับหนึ่งนะครับ ผมก็มองว่าอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ ก็คือฮาลันด์อันดับสองคือซาก้าแล้วก็อันดับสามคือแรชฟอร์ดนะครับ โดยที่โอกาสของฮาลันด์น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหักซาก้ายี่สิบแล้วก็แรชฟอร์ด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันแล้วเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าอ่ะถ้าไม่ใช่สามคนนี้อะไรเงี้ยอาจจะสามารถคอมเมนต์มามาได้นะครับ ใต้ใต้คลิปนี้นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็คือทีมเปิดฤดูกาลของผมนะอันนี้ ก็อย่างอย่างที่เมื่อกี้โชว์ไปนะครับว่า เอ่อ โปรแกรมของเอ่อแมนซิตี้อาร์เซนอลนะครับเป็นสองสองทีมที่โปรแกรมที่ผมมองว่าดีที่สุด ผมก็จะมี ทั้งสองทีมนี้คนละสามเลยนะครับ ก็จะมีกาเบรียลนะครับของอาร์เซนอลนะครับโอเดกาดนะครับซาก้านะครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกโอเดกาดไม่เลือกคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อผมว่าอาร์เซนอลปีที่แล้วเนี่ยเขาเล่นแผน สี่สามสามเนอะนะครับ สี่สามสาม แล้วก็โอเดกาดก็เป็นโอเดกาดเป็นมิดฟิลด์ box box to box นะครับเหมือนกับเหมือนกับชาก้านะแต่ปีนี้ด้วยการที่เขาซื้อเดแคลไลท์มาเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยบางทีผังเนี่ยมันก็เหมือน สี่สามสาม นะแต่ว่าพอมาเล่นจริงๆมันเล่นคล้ายๆ สี่สองสามหนึ่ง หรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันมีเดแคลไลท์มากับปาเต้ใช่ไหมครับเหมือนเป็นกลางตัวรับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ โอเดกาดเนี่ยจะไปจะไปเล่นตรงเบอร์สิบเนี่ยนะครับซึ่งเป็นจริงๆเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดอยู่แล้วเนี่ย ก็มีค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยชอบโอเดกาดแล้วก็ คืออย่างมาร์ตินเนลลี่เองหรือว่าทอสซาเองเนี่ยผมก็ไม่รู้สิก็ยังแบบไม่รู้ว่ามันเนวขนาดไหนนะครับก็เลยคิดว่าอ่ะโอเดกาดละกันนะครับ ครับเสร็จแล้วก็เป็นแมนยูกับเชลซีเนอะแมนยูผมก็มีมีแรชฟอร์ดนะครับส่วนเชลซีก็มีคือผมซื้อไว้ทั้งเจมแล้วก็ก็ชีเวลเนอะแต่ว่าอาจจะให้ลงคนเดียวก็คือเจมนะครับแล้วก็เอสตูบินาวอย่างที่บอกนะครับก็คือผมว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีพอสมควรแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือวัตกินนะครับส่วนโกเนี่ยผมก็เลือกไปที่พิกฟอร์ดนะคือส่วนตัวผมชอบ ชอนไดเวลาเขาทำทีมเล่นเล่นเขาเล่นเกมรับแล้วเขาเสียประตูค่อนข้างยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอเวอร์ตันนัดแรกก็ถือว่า โปรแกรมก็ถือว่าใช้ได้นะ เล่นในบ้านเจอกับฟูลแลมก็ไม่ได้ถือว่า คือ เบาไหมก็ไม่เบาหรอก แต่ถามว่าหนักไหมก็ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะครับ ก็เลยยังเป็นพิกฟอร์ดอยู่นะครับ สำรองอันดับหนึ่งก็เป็นชีเวล อันเดอร์สัน แล้วก็เบลนะครับ อันนี้ก็ถามว่าทีมนี้เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังนะครับ คืออย่างนี้ คือแมนซิตี้เนี่ยด้วยการที่เอ่อเขาเตะคู่แรกนะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้มีผู้เอ่อผู้เล่นชื่อผู้เล่นหลุดมาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเนอะเพราะฉะนั้นไอ้พวกโฟเดนกับอาบาเลสเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดรู้ชื่อหลุดออกมาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเช่นสมมติโฟเดนไม่ได้ลงกิริตลงหรืออะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนได้นะครับช่วงก่อน deadline นะครับคืนวันศุกร์นะครับ แล้วก็อันนี้คือของเอ่อ Fantasy Football Scout นะครับเขาก็เลือกจริงๆก็ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะก็มีพิกฟอร์ดกาเบรียลเอสวินาที่เหมือนกันแต่เขามีชอเนอะแล้วก็มีบูโน่ที่ไม่เหมือนแล้วก็ <laughs> ไฮไลท์เลยเขามีวิซ่าซึ่งผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะแต่เขาคงมองว่าวิซ่าเล่นหน้าเป้าให้เบรนท์ฟอร์ดเนอะก็น่าก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจนะครับ ส่วนถ้าเกิด สายที่แบบว่าเป็นเน้น อี โอ อะไรเงี้ยนะครับก็ลองดูแล้วกันอันนี้คือผู้เล่นที่คนเลือกมากที่สุดเนอะก็โกก็เป็นโอนาน่านะครับกองหลังก็มีสี่คนเอสตูปินาวทิปเปียชอสโตนนะครับกองกลางก็เป็นซาก้าแรดฟอร์ดวิโตมะเฟอร์ปูโรก็เป็นแบบตัวเลือกแรกๆนะครับแล้วก็กองหน้าก็จะเป็นฮาแลนด์คู่กับวัตกินนะครับก็ลองดูนะครับว่าชอบสไตล์ไหนนะครับแล้วก็เล็งใครไว้บ้างนะครับช่วงของช่วงแรกๆต้นฤดูกาลผมก็ คิดว่าก็มี template ไว้บ้างเอ้ยหลักๆก็ควรจะมี template ไว้นะครับแล้วก็อาจจะมีตัวที่เป็น differential ตัวที่เรามองว่าเออแบบเรามองว่าเราเล็งไว้ว่าน่าจะทำแต้มได้ดีอะไรเงี้ยแต่ว่า เออมันไม่ได้อยู่ใน template เนี่ยก็ก็น่าสนใจนะครับลองเลือกดูสักสองสามคนอะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะกำลังดีสองสามคนหรือจะสี่คนอะไรก็ได้นะครับโอเคก็ลองลองดูแล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ เอ่อรับชมกันจนจบคลิปนะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับฝากช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับ เอฟ พี แอล by Twin Devil by Twin Devil ด้วยนะครับหรือว่าจะไปจอยกันนะครับในกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่มกลุ่มนะครับ Fantasy Premier League by Twin Devil นะครับก็สามารถจะไปร่วมจอยร่วมแชร์ต่างๆนะครับได้ที่กลุ่มนี้นะครับใน Facebook นะครับก็ยินดีเลยนะครับ แล้วก็อ่า พอดีผมเพิ่งไปไปงานไอ้นี่มานะก็คืองานเอ่อ เอฟ พี แอล Community นะครับของของแบบพวก Content Creator เอฟ พี แอล มานะครับผมก็ เอ่อก็ก็ขอขอบขอบพระคุณนะครับอาจารย์อาจารย์ไดแล้วก็โค้ชนะครับที่เอ่อช่วยช่วยช่วยจัดนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ เออมันเป็นมิตรภาพที่ที่ดีมากๆนะครับของเหล่า Content Creator Fantasy นะครับแล้วก็ผมก็รู้ว่าทางทางโค้ชแล้วก็อาจารย์ไดก็คงก็สละเวลานะครับแล้วก็เอ่อทุ่มทุ่มทุ่มพลังหลายๆอย่างนะครับไปกับการกิจกรรมวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็ ก็ ก็ก็ถือว่าจัดได้ดีมากดีทีเดียวนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ อีกเรื่องนึงที่เอ่อที่อยากจะเตือนไว้นะคือฟุตบอลเกมวีคแรกนะครับมันจะเตะตีสองนะครับของคืนวันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยมันจะ deadline คือเที่ยงคืนครึ่งของวันศุกร์นี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็ อันนี้แนะนำนะว่า จัดได้แล้วนะครับ จัดทีมได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องรอวันวันศุกร์อะไรเงี้ยเขาจัดจัดไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยววันศุกร์เขาจะมาปรับเปลี่ยนทีมหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ควรจะเริ่มรีบจัดเริ่มจัดกันได้แล้วนะครับ อีกแค่ สองถึงสาม วันนะครับ ผม ผมคนหนึ่งแหละนะครับ ผมชอบเกมนี้มากนะครับ แล้วก็ผมก็ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็รอคอยที่จะมาแข่งกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ผมคิดว่า อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนก็ดูบอลไปด้วยนะครับ แล้วก็เล่นเกมไปด้วยจะสนุกมากเลยนะครับ มันจะเป็นสีสันแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ทำให้เป็นหนึ่งในคือสำหรับผมแล้วมันเป็นความสุขมากๆเลยเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากให้จะแชร์ว่าเอออยากให้เพื่อนๆมาลองลองลองเล่นลองเล่นดู แล้วก็ดูดูฟุตบอลไปด้วยเนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดเอ่ออยากจะติชมอะไรนะครับ คอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมวีคแรกเป็นยังไง ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เริ่มต้นด้วยอันดับที่ดีนะครับ ในเกมวีคแรกครับ สวัสดีครับ